ค่ะพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์channel แล้วเนาะจ้า มื้อนี้พากันมาเก็บผักบุ้ง จะมากันสามคน สามคนแล้วก็สามอีกสามตัว ผักบุ้งยอดงามอยู่นี่ ในสระใหญ่จ้ะ พากันมาเก็บผักบุ้ง สะออนยอดผักบุ้งพี่น้อง ไปแกงส้มจ้า ยอดอวบ ยามฝนตกเทื่อหนึ่งแล้ว ตกแฮง มากับน้องเพียวนำ น้องเพียวก็มานำ นี่ผักบุ้งยอดเด็ดมันมือ โอ้โห
ยอดสวยๆ
อวบเลย อ้าว ยอดตัวนี้คือหายบัด <laughs> ไปแล้ว อย่าลืมนะคะพี่น้อง ท่านใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไนท์channel นี่เด้อจ้า น้องเพียวตกน้ำเด้อ ยอด อ่ะ ถังมาดิ ไปแกงส้ม ไปผัด ไปแกงส้ม
อยู่กับน้ำพอดีเลยนะแม่
อยู่ชายน้ำ เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะจ๊ะพี่น้อง หาอยากหากินแบบบ้านๆนี่แหละ คนบ้านนอกคอกนาเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้สอยไข่มดเลยเด้อจ้ะ ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีแล้วจ้ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 10
10
เออ 10 เมษายนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็ลืมมื้อ ลืมวัน ลืมเดือน ลืมปีอีกแล้ว ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปหาหยังแล้วจ้ะ ช่วงนี้ฮ้อน มื้อเช้านี่ไปเอาฟืนมาแต่เช้าแล้วจ้ะ ตื่นมาไปเอาฟืนแต่เดิกๆ พุ้นน่ะ เพราะว่ามันฮ้อน ไปสายบ่ได้เลย ไปแต่เช้า
เก็บมันมืออะไรเงี้ยแม่
เก็บผักมันม่วนดิ ตะวานก็ไปตัดชะอมมาต้มจิ้มน้ำพริก โอ้ย ชะอมได้ฝนใหม่งามงาม ไปผู้เดียวเนาะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ให้น้องไนต้มข้าวหมูข้าวหมาก็เลยบ่มีเวลา ไปถ่ายก็ยาก คันบ่มีคนไปถ่ายให้เนาะ สะออนนะพี่น้อง เห็นก็สิสะออนในยอดชะอมอะ ว่าสิเก็บนิดเดียว บัดนี้มันแตกหลายบัดนี้ พอดีไอ้การไฟฟ้าเขามาตัด มันแตกใหม่บัดนี้ โอ้โห เก็บมันมือ เก็บเป็นตะกร้าเลย แบ่งคนนู่นคนนี่หมด แบ่งปัน ผักบุ้งกำลังนั่นน้ำ กำลังยืดน้ำ มันได้น้ำฝนใหม่ โอ้ย น้องไนเดินเหยียบไปก่อนแล้วเนี่ย เดินนำหน้าคนเก็บเนาะ ว่าปวดหลังได้บัดนี้ ก้มเก็บผักตอนใดนะ ปวดหลัง มันก้มดำนา ได้แกงส้มแล้วนี่ แกงส้ม พอดีมีปลาช่อนอยู่สามตัว เพื่อนบ้านเอามาให้ ไปแกงส้มปลาช่อนนี่ บุ้งดีใส่บาตรเนาะ มื้ออื่นเช้าอะ มีกับข้าวใส่บาตร น้องไนจะเป็นคนไปใส่บาตรให้ทุกเช้าเลยเด้อจ้ะ เพราะยามมื้อเช้าแม่ก็สิยากนู่นนี่นั่น ก็ให้น้องไนเป็นคนไปใส่กับน้องเพียว เขากับน้องเพียวก็ไปใส่บาตรแทนย่าเพิ่น เด็กสองคนนี่เขาก็สิพากันไปใส่บาตร อันนี้ก็จะแบ่งให้น้องเพียวแน่ โอ้ย เดี๋ยวไปเก็บนู่นก่อน
โอเค
ยืนเบิ่งดอกบัวก็ชื่นใจพี่น้อง บ่ได้เอาสุดมาเก็บ เอาฝักบัวไปกินแม่จ้ะเบิ่งแน่ ฝักบัวก็หลายหลายเบิ่งแน่ หรือสิลงเก็บให้เด็กน้อยไปกินแน่ก่อน มันบ่เลิกปานใด เราลงเอาได้อยู่ ไป เดี๋ยวแม่เก็บมานี่กะสิฝากคลิปฝากช่องพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า นี่พามาเก็บผักบุ้งพอได้แกงส้ม สิปันให้น้องเพียวนำ เดี๋ยวก็สิลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิลงไปเอาฝักบัวให้เด็กน้อยกินกันจ้ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อจ้า
สวัสดีครับ